ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวกันแดดนะคะของ Cutepress แบบซองนะคะ อันนี้หาซื้อได้ที่เซเว่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ เข้ากับทุกสีผิวเนาะ อันนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เขาบอกว่าเข้ากันกับทุกสีผิวนะ เดี๋ยวลองมาดูเทสกันดูนะคะ ว่าจะเข้าจริงไหมเนาะ อันนี้ซองละ สามสิบเก้าบาทนะคะ นี่ทุกคนเนื้อมันจะเป็นประมาณนี้ นี่ สีจะเป็นแบบนี้นะคะ อ๋อ อันนี้เดี๋ยวลองเทสให้ดู เนื้อมันก็จะประมาณนี้นะคะ อ่า อันนี้ก็เกลี่ยเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นสีประมาณนี้นะคะ อ่า ตรงนี้คือไม่ได้ทานะคะ ตรงนี้คือทาแล้วเนาะ เขาบอกว่า อ่า ไบรท์ขึ้นหนึ่งสเต็ปนะคะ นี่เนาะ อ่า มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ อ่ะ นี่ อันนี้ก็เกลี่ยง่ายอยู่นะคะ ทุกคนแบบไม่เหนียวเนาะ ก็ซึมง่ายด้วย ให้ดูเลยนะคะ นี่เทียบกันเลยชัดๆ มันก็เนียนอยู่นะทุกคน นี่ อ๋อ พอมันซึมไปนานๆแล้วก็เหมือนแบบ มันก็สีเดียวกันนะ โอเค นี่นะคะ กันแดดเนาะ